สวัสดีจ้า สวัสดีตอนตี 4 เด้อจ้าพี่น้องจ้า
สวัสดีครับ
เฮาเตรียมตัวกำลังจะออกไปป่าแล้วจ้ะ ไปหาเก็บเห็ดจ้ะ เช้าของวันที่ 18 กันยา 2566 จ้า เตรียมตัวไปพ้อกันในป่าเลยเด้อจ้ะ เทื่อสิฮอดก็ประมาณชั่วโมงหนึ่ง ไปจ้า ถึงป่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า มาก็มาพ้อเห็ดระโงกก่อนเลยนะจ้ะ โอ้ ไข่งามงาม กำลังฟูอ้ายเนาะ
เนาะ นี่
สองดอกแรกแหกหมานจ้า
ระโงกขาวเนาะ
ตอนนี้ก็ประมาณตี 5 กว่าแล้วนะจ้ะ ไปตามลุ้นตามชมเนาะว่าเฮาสิได้เห็ดหลายปานใดมื้อนี้เนาะจ้ะ ได้เห็ดอีหยังแน่เนาะ ไปเลยจ้า ต่อด้วยเห็ดไข่เด้อจ้ะ เอาเห็ดระโงกนะ แม่กินขาก่อนเนาะอ้าย
ก็เลยเบิกไงเลย
เอาเลยอ้าย เห็ดตะไคดอกงามๆ พี่น้องจ้ะ
เดี๋ยวไว้
ปลูกไว้อะ
เป็นมาก่อน เดี๋ยวเอามัน
เห็นแล้ว
ไปกินได้บุบุนะ
อ้าย เฮาอาศัยมาแต่เช้า เพราะว่ายามมื้อเว็นเฮาก็มีเวียกอย่างอื่นเนาะจ้ะ มาแต่เดิกแน่เฮาก็
เอา ดอกไข่เขียว บาน
บาน มีเวียกไปเฮ็ดอย่างอื่นต่อ ต่อเลยอ้าย โอ้ ดอกนี่งาม
ๆ จุ่มเนาะ
งาม สีน้อยมันอ้าย
เนี่ย โอ้ ชิม ชิมเอามัน นี่ดิ ไว้ละ
สองแล้วนี่บ่ยังเด้หั่น เอาไปเลยอ้าย
ตะไค เห็ดตะไคจุ่มๆ เอา อีกอะ นะ ของตาไว้ละพี่น้อง
มัน
ของตาไว้ก่อน
เก็บมาเรื่อยๆ เนาะจ้ะพี่น้อง เด้อ นี่ดอก
โอ้ เห็ดตะไคจุ่มๆ ไข่เขียว งามเลย
มาใหม่ โอ้ ดอกนี่พี่น้อง โอ้ มางามแท้
เอาหักออก
โอ้ย
งามเลย กำแหน่นปักเลย อ้าว สวยเลยพี่น้อง
จักดอกเนาะนี่ สามดอก สามสี่จ้า
เนี่ย อยู่เลิกเนาะ
แม่น สามดอกงามๆ จ้ะพี่น้อง
เนี่ย โอเค อีกหน่อยอีกทีนึง ให้จูมอีกดอกนึงครับผม
อ่ะ ต่อเลย
อยู่ใกล้ๆ กันนี่แหละ
เอาจูมแล้วมาเอาบาน ขา
ขามันยาวขาดหลาด
โอ้ เนาะ ดอกใหญ่จ้า ได้อยู่ดอกนะอ้าย
ได้อยู่ ยังแข็งอยู่
หน อ๋อ เต็กเลย พ้อเห็ดระโงกหมู่หนึ่งจ้า เอาเลยอ้าย ไข่มันเนาะ สามไข่บ่อ้าย
สามไข่
สามไข่ก็อีก บานกับจุ่มเนาะจ้ะ
เปื้อนเดียวยามัน
ฝนตกเนาะก็เปื้อนละ โอ้ย ดอกนี้
มันเป็นไข่ ไข่ใหญ่เนาะ
ขาบักใหญ่
พู้นน่ะ
โอ้ ขา
โอ้ เหลืองใหญ่
งามนะอ้าย
ไป
มัน
เมื่อวานนี่คนขึ้นมาหลาย เมื่อวานเนาะ
ย่านแม่นอยู่อ้าย ห้อยรถนี่ก็ซ่านเนาะ
แต่มื้อนี้ก็บ่เป็นมื้อของเขาอีกบ่
ไป ไปลุ้นกันต่อเลยจ้า
โอ้ ระโงกเหลือง เลี้ยงลายซ้ายแต่ดอกก็น้อย
<laughs>
พู้นน่ะ เลี้ยงตามลำดับ
ใหญ่น้อยวะ
เออ
อ้ายน้องยืนอยู่นำกันเนาะ งามๆ จ้าพี่น้อง สามดอก
ดอกละคำ
นะ กี่น้อยหนึ่งแล้วจ้ะเห็ดไข่
งามๆ อยู่เด้ ทำก็ได้เนาะ
ฟ้าก็เริ่มแจ้งแล้วจ้าพี่น้องจ้า ตอนนี้ก็ประมาณ 6 โมงแล้วนะจ้ะ เอายางมานี่ประมาณเกือบชั่วโมงละ หน้าเขียวเด้อจ้าพี่น้อง สองดอก เห็ดระโงกมื้อนี้คือห่างแท้เนาะอ้ายเนาะ
เนาะ ได้เห็ดอัน
บ่ได้มาสองมื้อจ้ะ นึกว่าเห็ดสิออกคักก็ยังบ่คักอยู่
คนมายองเมื่อวานนี่
ย่านแม่น ไป ไปกันต่อเลยเนาะจ้ะ เอาเด้ออ้าย ดอกหนึ่งก็ดีใจอยู่ดอกจ้า
เฮ็ดบ่พอตื่มอยู่หวา
<laughs> เวลาอีกจักหน่อยเฮาก็พากันลงเมือแล้วจ้ะ ให้เต็มกะต่าก่อนเนาะ พุ้นดิ
<laughs> เต็มบ่ล่ะ
เบิ่งก่อน ไข่เห็ดระโงกนะจ๊ะพี่น้อง โงกขาวจ้า สามไข่จ้าพี่น้อง สามไข่แล้วจ้ะ ก็เอาไว้
โอ้
เห็ดกอจ้า โอ้โห ขา
ดอกบักใหญ่ ขาบักใหญ่
อ๋อ พี่อีกดอกหนึ่งอ้าย เดี๋ยวนะ
เอา
สองดอก
สองดอกครับผม
มาเลย ระโงกบาน
บ่ดอก
บ่เอาก็ได้
อ่ะ ก็งามมีดอก ดอกเนี่ย
เอา โงกขาวจ้า ดอกงามงามเลย มีแฮงย่างหลายเติบอยู่ดอกมื้อนี้ ว่าสิเมือตะเว็นก็จักบ่รู้ว่าคือกันเนาะจ้ะ งามงาม
สองดอก
บาน
พอบ่เนี่ย ได้อยู่
เออ ขึ้นล่าแน่หน่อยนึงก็ตัดออก เบิ่งแล้วว่าเฮานั่นน่ะอ้าย เฮานั่นเบิ่งแล้วว่า
เบิ่งแล้วเด้
บ่มีแม่นบ่
ตะกี้น้อยมัน
บ่เหลือมื้ออื่น งามๆ จ้ะ
มันนั่นดอกแมงกินมัน
ดอกนี้อยู่พุ่นเห็นบ่ ดอกบักใหญ่เลย ตอนแรกมาตั้งแต่เขายังเห็น
ยังมันยังมันอยู่ตรงมันอยู่สิ
บ่ ก็บ่เห็น
บ่ ยังมันรัดไหม
บ่ อ่ะ เอามาซั่นอ้าย บานเท่าเลย บ่เห็น เฮ้ย เสียงขาเพิ่น งามเนาะ
งามเลย
นะ เห็ด
มันมัน
ใกล้จะเต็มแล้วเด้อจ้าพี่น้อง พี่น้องเห็ดไข่เด้อจ้าพี่ อยู่นี่ แล้วก็อยู่พูนอีกจ้ะ พูนหม่องอ้ายยืน แล้วก็มานี่อีกพี่จ้ะ พี่
ให้หน่อยมัน
จ้า หลายหลาย เดี๋ยวเก็บรถก่อนเด้อจ้ะ เก็บยากๆ เอาเลย จีน้อยปกไว้ก่อนได้
มื้อนี้เป็นมื้อของเราอีกแล้ว
ต่อเลยอ้าย เก็บรัวๆ มันๆ มื้อนี้ ง่ายมาก ง่ายมาก
อีกหน่อยมันเนาะ
โอ้ย เหยียบ เหยียบ ยีน้อย เหยียบ ยีน้อย
อยู่ไหน เนี่ย
มื้อนี้เห็ดตะไคออกหลายหลายจ้ะพี่น้อง
นี่แหละเป็นวันของเรา
เพื่อนเหลือ ดอกที่สอง ดอกบักใหญ่จ้ะ
ยังกินขามัน
ยังได้บ่อ้าย
ได้ เดี๋ยวมันล่มมาซื้อเนาะ ยังกินขามัน
มาอีก ข้างหลังคอยอีกดอกหนึง ต่อเลยอ้าย
โอ้ สองตัวนี้
งามงาม
กอบ่ขึ้นบ่หม่องนี่ หม่องเก่านี่
เข้าไปเบิ่ง
ปกติสิว่า
ดอกนี่ อ้าย อ้าย ปาด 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 เอาเลย อุ้ย เดี๋ยวอ่อนเด้ เห็ดกอ
มันจีหน่อยมันพุ่นน่ะ เดี๋ยว
เออ ไว้ก่อนอ้าย
ไปหมด ปลูกพอบ่
นี่ นี่ จีหน่อยหนึงจ้า
งามอยู่
เห็ดผึ้งหวานดอกหนึ่งจ้า ได้ โอ๊ย มันขยับแล้วบ่เนี่ยดอกนี้ อ่ะ นี่มันทางเทิงนั่นละ งามเลยจ้ะ เห็ดนาแหละ ดอกบานเนาะอ้ายเนาะ
โอ้ บานนี่ก็
บานก็แข็งเนาะ
ดี
จุ่มเป็นจุ่มอยู่
อยากได้ดอกน้อยสิล่ะเนี่ย
นั่นแหละ
ฮะ นั่นละ
กำมัน
เบิ่งตาเขาก่อน
<laughs> เบิ่งตาเขาติ มัน ตอนนี้เป็นเวลาเกือบ 8 โมงจ้ะพี่น้อง เฮามาประมาณตี 5 เนาะอ้าย เฮาออกบ้านตี 4 มาฮอดตี 5 จ้ะ เฮาก็ไต่เห็ดไคมาเรื่อยๆ ก็ได้อยู่เนาะจ้ะ มาได้เห็ดระโงกแน่ แล้วก็เห็ดกอจ้ะ ได้หลายเติบมื้อนี้พี่น้องจ้ะ ลองยอดเห็ดเฮาดูมื้อนี้ หมานอยู่นี่เนาะอ้าย
เต็มตานิดเดียว
นิดเดียว ครับ ถ้ามีเวลาหาก็สิได้หลายกว่านี้อยู่จ้ะ
แม่นอยู่
ก็มีธุระอยู่บ้านเนาะ เฮาก็
มาบ่เดียวนี่มันบ่เดียว
จ้ะ
ก็ยังย่างมาทั่วดอก
มีคนอยู่ประมาณสี่ห้าคนเนี่ยจ้ะ อยู่ข้างบน ไป ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์เด้อจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าคือเก่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หมานอยู่ดอกมื้อนี้
จ้ะ เฮาสิไปทางใดเนาะมื้ออื่นนี่ หรืออาจจะบ่ได้มาก็บ่รู้นะจ้ะ
ไป
ไป